เมื่อถึงคราวที่ ผลแห่งบาปแห่งบุญที่จะ มาถึงตัวของเราที่จะต้องได้รับแล้วก็แสดงออกทั้งๆที่เราทำความชั่วอยู่ในเวลานั้นเราก็ได้รับความชั่วเพิ่มเติมมันเข้าไปอีกทั้งๆที่เรากำลังทำความดีอยู่นั้นไม่ได้นึกว่า ตัวได้ทำความชั่วชาตินรกที่ไหนแต่ความชั่วมันก็เกิดขึ้นได้ในคนที่กำลังทำดีอยู่นั้นโดยดี เพราะธรรมชาตินี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทำดีทำชั่วในปัจจุบันแต่เป็นเครื่องหนุนหลังมาจากอดีตที่เราทำมาแล้วซึ่งกรรมอันนั้นฟักโตอยู่ภายในจิตใจทั้งชั่วและดี นี่คือหลักธรรมชาติชาวพุทธเราไม่ค่อยเข้าใจกันจึงขอให้พากันทราบเสียตั้งแต่บัดนี้ แล้วให้มีหิริโอตตัปปะ อย่าไปสำคัญว่า ทำในที่ลับคนไม่รู้ ทำความชั่วในที่ลับคนไม่รู้ ทำในที่แจ้งคนจึงรู้จึงต้องมีอาการฉกลักขโมยกันต่างๆนานาดังที่เห็นประจักษ์อยู่ทั่วแดนไทยของเรานี่ ก็เพราะเห็นว่าการทำชั่วไม่มีใครรู้แล้วจะไม่เป็นบาปเป็นกรรม และเวลาที่ย่นเข้ามาแล้วการทำชั่วใครเป็นผู้ทำเราเป็นผู้ทำเองเราเป็นผู้รู้ก่อนอื่นก่อนใดใครไม่รู้เราก็รู้ท่านจึงสอนว่านัตถิโลเกละโหนามะ ความลับไม่มีในโลกแห่งแดนสมมุตินี่เลย ใครจะทำดีทำชั่วหนักเบามากน้อยเพียงไรทั้งที่แจ้งที่ลับเป็นบาปเป็นบุญได้ด้วยกันทั้งนั้น นี่หลักใจแห่งธรรมไม่ลำเอียงอย่างนี้ เราเป็นชาวพุทธทั้งหลายก็ขอให้ได้ตั้งใจปฏิบัติตามแนวทางของศาสดาที่สอนไว้ แล้วซึ่งนำมาแสดงเมื่อสักครู่นี้ว่าทางดีทางชั่ว และให้พยายามกันละเว้นสิ่งที่ชั่ว เพราะสิ่งที่ชั่วนั่นคือเป็นการทำลายตัวเอง ในที่ชับที่แจ้งคือสิ่งทำลายตนเองทั้งนั้นอย่าไปลิอย่าไปคิด ว่าคนอื่นคนใดไม่รู้แล้วผลนี้จะไม่มีเราเป็นผู้ทำเองคนอื่นจะเห็นไม่เห็นรู้ไม่รู้ก็ตาม เราจะลบล้างผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วของเราไม่ได้เราจะต้องเป็นผู้รับผลกรรมดีกรรมชั่วของเราอยู่โดยดี นี่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ไม่เว้นแต่พระองค์เดียวในการทำกรรมของสัตว์ไม่มีที่ลับที่แจ้งไม่มีอดีตอนาคตเป็นความดีความชั่วขึ้นกับผู้ทำตลอดมาและจะเป็นความดีความชั่วกับผู้ทำตลอดไป นี่เราเป็นชาวพุทธขอให้พี่น้องทั้งหลายจำไว้